วงการบันเทิงเศร้า สิ้นเล้วผู้กำกับชื่อดังของเมืองไทย ผู้สื่อข่าวได้รับรายงานจากครอบครัว น้าหมู มนู วรรณายก อดีตผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดัง ได้เสียชีวิตด้วยโรคชราและจากไปโดยอาการสงบภายหลังห่างหายไปจากวงการบันเทิงด้วยปัญหาด้านสุขภาพ โดยไปปักหลักใช้ชีวิตเรียบง่ายที่จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งมนู วรรณายกได้เสียชีวิตอย่างสงบด้วยโรคชรา เมื่อวันที่ 12 ตุลาคมที่ผ่านมา ณ บ้านพักในกาญจนบุรี สำหรับมนู วรรณายกเป็นผู้กำกับการแสดงลูกหม้อค่ายโคลีเซียม โดยร่วมทำงานกับคม อัครเดช มาตั้งแต่สมัยเป็นช่างภาพก่อนที่จะได้รับโอกาสให้กำกับภาพยนตร์เรื่องแรก ไอ้ผาง ร ฟ ฟัน ท ทหาร เมื่อปีพุทธศักราช 2526 และทยอยมีผลงานการกำกับการแสดงถึง 10 เรื่องได้แก่ ไอ้ ป4 ไม่มีเส้น เด็กปั๊ม ไอ้หนูภูธร ปลัดเพชรบ่อพลอย ลุยรำมะนา นักเลง ยุ่งดะมะด๊อง กองร้อย 501 ริมแดง กอง 100 501 ตอนถึงใจจะแตกแต่ไม่แตกแถว กำหนดพิธีสวดพระอภิธรรม ณ วัดชัยชุมพลชนะสงคราม วัดใต้ จังหวัดกาญจนบุรี โดยจะรดน้ำศพในวันที่ 14 ตุลาคม เวลา 15 นาฬิกา 30 นาที และพิธีสวดอภิธรรมระหว่างวันที่ 14 ถึง 16 ตุลาคม เวลา 19 นาฬิกา 30 นาที ก่อนที่จะประกอบพิธีฌาปนกิจในวันอาทิตย์ที่วันที่ 17 ตุลาคม เวลา 16 นาฬิกา ณ เมรุวัดชัยชุมพลชนะสงคราม จังหวัดกาญจนบุรี ทั้งนี้คุณพรพิมล มั่นฤทัย ผู้บริหารใหญ่บริษัทโคลีเซียม อินเตอร์กรุ๊ป ได้ขอเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรมหนึ่งคืน เบื้องต้นได้มอบหมายให้ทองก้อน ศรีทับทิม ผู้กำกับละครชื่อดังให้นำเงินส่วนหนึ่งไปมอบให้กับครอบครัวของน้าหมู มนู วรรณายก เพื่อนำไปเป็นค่าใช้จ่ายในงานฌาปนกิจต่อไป